The Battle กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับช่วงนี้ Hot Battle นะคะ และตามที่เกริ่นกันไปว่าเราจะพูดถึง Smartphone กันน้ำ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าใกล้กับเทศกาลสงกรานต์เข้าไปทุกทีแล้ว และแต่ละค่ายมือถือก็มักจะชูจุดเด่นในการที่ Smartphone รุ่นนั้นรุ่นนี้กันน้ำได้ แต่การกันน้ำจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูค่าอะไรอย่างไรบ้าง การที่บอกว่า Smartphone กันน้ำหมายถึงทุกรุ่นที่กันน้ำได้ จะกันน้ำที่ระดับเดียวกันหรือไม่ เดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันในช่วง Hot Battle ค่ะ ช่วง Hot Battle และตอนนี้เก่งก็อยู่กับพี่พัฒน์จาก droidsans ดอท คอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเก่ง
วันนี้เข้าใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้าไปทุกที สงกรานต์เมื่อพูดถึงก็ต้องนึกถึงน้ำ การสาดน้ำ
ใช่ สีลม
อืม
อาร์ซี
เดี๋ยว
เอ
เดี๋ยวไปทำลายปาร์ตี้โฟมเหรอ
ก็สาดน้ำเขาเล่นน้ำตรงนั้น
อ๋อไม่ไม่
คือเขาเล่นกรุงเทพเล่นแต่ข้าวสารสีลม อาร์ ซี เอ แค่นี้
แต่ปีนี้เขารณรงค์ให้ใช้น้ำน้อยแต่ก็ยังมีน้ำอยู่ดี
อ่า
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆ ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ต้องแพ้น้ำอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับแล้วก็ในกลุ่มของพวก
อืม
Smartphone แล้วก็พวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันก็มีบางรุ่นที่สามารถจะกันน้ำได้ มีการโฆษณาเต็มที่เลยโยนลงน้ำปุ๋ม
เออ ค่ะ ไม่เป็นไร
เออ โดดถ่ายรูปให้น้ำชึบ
โอเคทำได้
เออ เนี่ยแหละครับ ซึ่งในกลุ่มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
มันจะมีมาตรฐานการกันน้ำและพวกกันฝุ่นอยู่เขาใช้ก็มาตรฐาน IP ซึ่งย่อมาจาก
อืม อ๋อ
Ingress Protection
อ๋อ Ingress Protection
ใช่แล้วครับ
มันคืออะไรคะพี่
มันก็จะเป็นค่าที่เขาไปทดสอบมาว่า Smartphone หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อืม อืม
ผ่านการทดสอบการป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตัวเครื่อง
อ
มากน้อยืแค่ไหน
ม
หรือว่าการกันน้ำแบบน้ำซึมเข้าไปได้ไหมน้ำหยดแล้วเครื่องอาจจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
อืม
ก็มีการตั้งค่าตรงนี้ขึ้นมา
และถ้าเกิดใครเคยเห็นพวก spec sheet ของ Smartphone ต่างๆ ก็จะเห็นว่าค่ากันน้ำหรือว่าค่า IP มักจะมี สอง ตัวเลขเสมอเช่น
ใช่
IP หกแปด IP หกห้า
อ่า IP หกเจ็ดอะไรพวกนี้
สองตัวเลขนี่มันคืออะไรอะ
อ่านะครับ
ทำไมต้องมีสอง ตัวคะพี่
ตัวนี้จะมีการแยกกันครับ โดยเลขตัวหน้าจะพูดถึงอ่าพวกวัตถุต่างๆ แบบที่เป็นแบบเหมือนกับเป็นก้อนหินก้อนกรวด
ฝุ่นละอองต่างๆ
ใช่ไม่ให้เข้าไปในตัวเครื่องได้
เป็นของแข็งต่างๆ ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่แล้วครับ ส่วนเลขตัวหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกันน้ำกันของเหลวเข้าไปในตัวเครื่อง
นะคะ อืม มันเป็นแบบนี้นี่เอง โดยสำหรับตัวเลขแรกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ระดับคือ ศูนย์ถึงหก
ครับ
ส่วนตัวเลขที่สองในการกันของเหลวจะมีทั้งหมด เก้า ระดับก็คือ ศูนย์ถึงแปด ค่ะ
โดยระดับของการกันของแข็งครับระดับศูนย์ถึงหกนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ระดับศูนย์กันอะไรไม่ได้เลยระดับหนึ่งก็จะกันของแข็งที่ใหญ่กว่าห้าสิบมิลลิเมตร
อืม
แล้วก็ได้เรียงลงมาจนถึงระดับห้าระดับห้าคือการของแข็งได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการฝุ่นได้แต่จะมีพวกแบบละอองเล็กๆอาจจะเข้าไปได้บ้างนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนระดับหกคือการฝุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฝุ่นทรายละอองเข้าไม่ได้
นอกจากนี้นะคะ ตัวเลขด้านหลังอย่างที่บอกกันไปว่าจะกันในเรื่องของของเหลว
อืม
ของเหลวในที่นี้เนี่ยเขาไปทดสอบกับ fresh water หรือว่าน้ำสะอาดเท่านั้นนะ
อืม
โดยเลขศูนย์ค่ะแน่นอนเหมือนกัน กันอะไรไม่ได้เลย
ถูกต้อง
โดนน้ำปุ๊บ bye bye แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขหนึ่งจนถึงเลขสี่เนี่ยจะสามารถกันละอองน้ำได้ในแนวตั้งเช่นฝนตก
อืม
หรือแบบเฮ้ยวางของเอาไว้แล้วบังเอิญน้ำลายหกใส่เห็นภาพของกินอะไรอย่างเงี้ยกันได้อยู่กันได้
เดอะ เขา test test fresh water ไม่ได้
อยู่
test น้ำลาย
อ๋อ น้ำลายไม่ fresh เหรอ
เออคือหนึ่งถึงสี่เป็นการกันละอองน้ำหรือฝน
อืม อ่า
ที่อาจจะมาจากหลายๆทิศทางใช่ไหมคือตามลำดับขึ้นไป
แต่ว่าอันนี้คือ เน้นเป็นฝนที่แบบอาจจะไม่หนักมาก ไม่ได้ hardcore ขนาดพายุเข้า
อ่าเบาๆก็ละอองน้ำละอองน้ำ
ละอองน้ำนะคะ ส่วนถ้าเกิดห้าเนี่ย เริ่มมีการที่แบบ เอ้ย ทนแรงดันได้มากขึ้น
อ่าคือเหมือนกับเป็นการสาดน้ำใส่
ไม่เป็นไร
โดนน้ำสาดได้นะระดับห้า
ระดับหกคือทนแรงดันหรือว่าทนการสาดได้มากขึ้นไปอีกนิดนึง
ใช่อาจจะแบบว่าเป็นฉีดสายยางฉีดมาแรงๆขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ก็ยังโอเคอยู่
ถูกแล้วก็จะมี หกเค ด้วย
อ่าโอเคคือ
หกเค คือก็ดันทนแรงดันได้มากขึ้นอีก
อีกนิดนึงเหมือนกันนะคะ
อ่าใช่แล้ว
มาต่อกันที่ระดับเจ็ดและก็ระดับแปดนะคะ ซึ่งสองระดับนี้สามารถจุ่มน้ำได้แล้ว
อ่าจมลงไปในน้ำได้บุ๋มลงไป
อืม นะคะ แต่ก็จะมีกำหนดระยะเวลานิดนึงนะคะ
ใช่ไม่เกินกี่นาทีหรือว่าความลึกไม่เกินกี่เมตร
ถูกต้อง
นะครับส่วนมากก็จะประมาณหนึ่งเมตรสามสิบนาทีถ้าระดับแปดก็จะเป็นเมตรครึ่ง
ค่ะ อ่ะ
สามสิบนาทีเช่นกัน
นะคะ แต่ทั้งนี้เวลาเห็นเขาโฆษณาแบบโอ๊ยสามารถลงไปถ่ายรูปใต้น้ำได้จุ่มน้ำได้ทำตกน้ำไม่เป็นไร ก็ไม่ได้แนะนำให้ไปใช้ในชีวิตจริงเหมือนกันนะ
อ่าใช่แล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทดสอบพวกนี้มันทดสอบผ่านอย่างที่บอกน้ำสะอาดใช่ไหมบางทีถ้าเกิดไปทะเลเป็นน้ำเกลือหรือว่าไปเจอคลอรีนจัดๆในสระว่ายน้ำบางที่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ไม่ได้เลย
ก็อาจจะมีการเขาเรียกว่ากัดเซาะยางเสื่อมได้ก็อาจเป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ
ยางเสื่อม ยางเสื่อมน้ำก็เข้าได้นะคะรวมถึงบางทีเนี่ย
อ่าใช่แล้ว
พอแบบหลายๆคนเราไปจุ่มน้ำเกลือเสร็จพอเอาขึ้นมามีเกลือติดอยู่ข้างในอีก
อืม
ไม่รู้ตัวแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ถูกต้องครับแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับ
ค่ะ
ในบางอุปกรณ์เราเห็นว่ามีการแบ่งค่า IP เป็นสองค่าเช่น IP หกห้าทับหกแปดหรือหกเจ็ด
เนาะทำไมอ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่ามันมีการแยกกันเรื่องของการกันน้ำเช่นค่า IP หกสิบเจ็ด เจ็ดคือการกันจุ่มลงไปในน้ำใช่ไหมครับเออไม่ได้แปลว่ามันจะผ่านเบอร์หนึ่ง
อ่ะ
สอง สาม สี่ ห้ามา
หมายความว่าจุ่มลงไปในน้ำได้ แต่อาจจะกันน้ำสาดที่มีแรงดันสูงไม่ได้
ถูกเพราะว่าเบอร์ห้าเบอร์หกเป็นเรื่องของการสาดน้ำถ้าแรงดันมากๆเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เบอร์เจ็ดอาจจะกันไม่ผ่านไง
อ๋อ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะซื้อต้องดูด้วย
ใช่คือต้องเช็คดีๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันต้องมีว่าหกสิบห้าทับหกสิบเจ็ด คือการสาดน้ำได้ด้วยแล้วก็จุ่มน้ำได้ด้วย
อืม ค่ะ
บางรุ่นถ้ามีแค่ IP หกเจ็ดหรือหกแปด อาจจะแค่จุ่มน้ำได้
อืม
อาจจะไม่สามารถกันน้ำสาดแรงๆมาได้อย่างที่ช่วงสงกรานต์
อ๋อ
บางทีสาดมาตุ้มแรงมากทุกคนแบบสาดอัดกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะน้ำเข้าได้นะครับ
แต่อาจจะแบบว่าสามารถ เออ ไปนอนแช่น้ำในอ่าง
อ่า
แล้วก็แบบ อุ๊ย มือถือตกลงไป อะไรอย่างงี้ยังโอเคอยู่
อันนี้โอเค
นะคะ ถ้าพูดถึง Smartphone กันน้ำนะคะ นึกถึงชาวญี่ปุ่นเลย เพราะว่าค่ายญี่ปุ่นทำออกมาเป็นค่ายแรกๆ เนื่องจากว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบนอนแช่น้ำมาก แช่น้ำไปฆ่าเวลาโดยการดูหนังฟังเพลงเล่นเว็บ แล้วก็ชอบ อุ๊ย มือถือตกลงไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้น
อ่าใช่แล้วครับซึ่งจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีรุ่นที่แบบพิเศษออกมาเหมือนกันนะ
อืม
นอกจากได้ IP หกห้าหกแปดหรือว่าอะไรพวกนี้ออกมาแล้วเนี่ย อาจจะมีบางรุ่นที่กันสบู่ได้ด้วย
ฮะ
คือเหมือนกับเราแช่ในอ่างแล้วตีฟองตีฟองเออบางรุ่นจะกันสบู่ได้อันนี้ก็แบบเป็นพิเศษขึ้นมาก็มี
อ๋อมีฟอง เออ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  อุ๊ยดีงามมากจริงๆ เหมาะสำหรับคนชอบนอนแช่น้ำในอ่าง
ใช่แล้วครับ
นะคะ
ส่วน Smartphone ที่มีการทดสอบค่า IP หรือการทนน้ำในบ้านเราเนี่ย
อืม
ก็จะมีวางจำหน่ายของเออก็มี Samsung ใช่ไหม
อ่ะ
Galaxy เอส เจ็ด ที่ออกมาใหม่นะครับแล้วก็ตระกูล
ตัวใหม่
Sony ทำมาหลายรุ่นแล้ว Xperia Z นี่หลายรุ่นเลยถ้าหนึ่ง
Xperia
สาม สี่ ห้ามากันแทบจะได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเฮ้ยอยากได้มือถือที่มีความสามารถในการทนน้ำก็ลองไปหาดูได้ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นเกร็ดความรู้นะคะ ว่าจริงๆแล้วมือถือเนี่ยทนน้ำได้ในระดับที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อต้องดูตามการใช้งานให้ดีด้วย และก็ต้องจำไว้ว่าน้ำที่เขาใช้ทดสอบก็คือน้ำสะอาดเท่านั้น ไม่นับรวมถึงน้ำประเภทอื่นๆนะคะแต่ส่วนใครที่ไม่ได้ใช้มือถือทนน้ำและน้ำเข้ามือถือไปเรียบร้อยแล้วล่ะ จะทำอย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีมาฝากกันกับ Cool Battle ค่ะ The Battle.
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง